สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม หนึ่งนะคะก็พบกับครูน้ำแดงอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะของตัวบทสุดท้ายบทที่สี่ นะคะเราก็จะไม่ให้เสียเวลานะคะเพื่อไม่ให้ตัวคลิปมันยาวจนเกินไปนะเราจะมาต่อกันเลยค่ะในส่วนของการอ่านค่าทศนิยมนะคะตามหลักต่างๆเนาะครั้งที่แล้วเรา เรียนในเรื่องของการเขียนทศนิยมในรูปกระจายไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเขียนเราจะเขียนในรูปของเลขโดดนะคะเลขโดดคือเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์เนี่ยค่ะเขียนเลขโดดตัวนั้นคูณกับค่าประจำหลักของมันนะคะแล้วก็ใส่วงเล็บครอบไว้เราจะไม่มาเขียนเป็นแบบเอ่อเหมือนสมัยประถมของเรานะคะเราจะเขียนในรูปของการคูณเลขยกกำลังนะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อที่สามค่ะอยู่ในแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง กนะคะข้อที่สามบอกว่าจงหาว่าเจ็ด นะคะเจ็ดในแต่ละข้อต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่ ข้อที่สองข้อที่แล้วเขาถามแค่ว่าเลขแปดในแต่ละข้อเนี่ยมันอยู่อ๋อมันมีค่าประจำหลักเท่าไหร่ใช่ไหมคะอันนั้นถามแค่ค่าประจำหลัก แต่สำหรับข้อสามเนี่ยถามเลยว่าเฮ้ยค่าของเจ็ดเนี่ยมันเท่าไหร่ นะคะเราก็เขียนในรูปของเลขเจ็ดคูณกับค่าประจำหลักนั่นเองนะคะเราไม่ต้องไปคูณให้เขานะคะเราแค่เขียนค้างไว้ในรูปของการคูณเท่านั้นเอง อ่ะมาดูเด็กๆเขียนโจทย์แล้วก็ตีตารางแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเรามาดูกัน คุณครูขอไฮไลท์ที่เลขเจ็ดเหมือนเดิมก่อน นะคะเลขเจ็ดของแต่ละข้อจะได้ตรงกันนะว่ามันคือเจ็ดตัวนี้นะ ค่ะคือเจ็ดตัวนี้นะ อ่ะสำหรับข้อนี้เดี๋ยวจะสลับทำฝั่งเลขคู่นะคะเลขคี่ให้หนูไปทำเอง สลับบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งเลขคู่ข้อสองนะคะข้อสองอ่านว่า เก้าจุดหนึ่งสามเจ็ด นะคะ เก้าจุดหนึ่งสามเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์อยากได้เฉพาะค่าของเลขเจ็ดเราก็เขียนเจ็ดคูณรอไว้ก่อนเลย จากนั้นเรามาดูค่ะว่าเจ็ดเนี่ยมันต้องส่วนอะไรเพราะมันอยู่หลังจุดทศนิยมแน่นอนเพราะฉะนั้นหลังจุดตัวแรกคือส่วนสิบจำไว้นะส่วนสิบ ตัวที่สองส่วนร้อยตัวที่สามส่วนพันนั่นเองนะคะมันอยู่ในหลักส่วนพันเพราะฉะนั้นส่วนพันก็คือหนึ่งส่วนด้วยสิบยกกำลังสามนะคะหนึ่งส่วนด้วยสิบยกกำลังสามนี่คือส่วนพัน เสร็จแล้ว ไม่ได้ต่างอะไรมากจากข้อสองใหญ่นะคะต่างกันที่เรานำเลขโดดนั้นมาคูณกับค่าประจำหลักเท่านั้นเองนะคะอ่าข้อที่สี่ค่ะอ่านว่า สองจุดศูนย์เจ็ดห้าสี่ นะคะ สองจุดศูนย์เจ็ดห้าสี่ จากนั้นคุณครูก็เขียนเลยมันคือเจ็ดคูณด้วยหนึ่งส่วน ทศนิยมตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะศูนย์คือหลักส่วนสิบ เจ็ดก็เลยอยู่ในหลักส่วนร้อยนั่นเอง แค่นี้เองง่ายมากๆนะคะ เอาเจ็ดตัวสุดท้าย หนึ่งส่วนแน่ๆหนึ่งส่วนแน่ๆเพราะมันเป็นทศนิยมนะคะอ่ะนับดีๆเนาะข้อนี้นับดีๆนะคะ อันนี้ส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพันส่วนหมื่นและส่วน แสนนะคะส่วนแสนนั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนแสนค่ะเอาง่ายๆคือเด็กๆสังเกตไหมเวลามันส่วนด้วยสิบ มันก็คือสิบกำลังหนึ่งถูกไหมคะพอมันอยู่ทศนิยมตำแหน่งที่สองปุ๊บมันจะกลายเป็นสิบยกกำลังสอง พอมันอยู่ทศนิยมตำแหน่งที่สามปุ๊บมันจะกลายเป็นส่วนด้วยสิบยกกำลังสามเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดของข้อหกเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ห้าแปลว่ามันก็ต้องส่วนด้วยสิบยกกำลังห้า ถ้าใครพอจับจุดได้โหบางคนมัวมานั่งคิดส่วนแสนส่วนแสนนี่มันสิบกำลังอะไรนะคะจับเทคนิคมันให้ได้ในเมื่อมันมีเทคนิคในการช่วยช่วยให้เราเนี่ยเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปทำข้อหนึ่ง สาม ห้าเอานะคะไม่ยากก็คือเจ็ดคูณอะไรเจ็ดคูณอะไรเจ็ดคูณอะไรนั่นแหละนะคะ แค่นี้เองง่ายมาก ข้อสี่ มาดูข้อสี่ สำหรับข้อที่สี่นะคะ จงเขียนแทนจำนวนต่อไปนี้ในรูปทศนิยม อันนี้จะเหมือนตรงข้ามกับข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งให้ทศนิยมมาแล้วให้เด็กๆฝึกเขียนในรูปของการกระจายนะคะแต่สำหรับข้อสี่ตรงข้ามนะคะให้รูปการกระจายมาแล้วให้เด็กๆเขียนกลับไปเป็นทศนิยมนะคะ โอเคนะ ฉะนั้นเด็กๆก็ลอกโจทย์แบบนี้เลยเห็นไหมคุณครูเว้นบรรทัดนะเพราะว่าไม่อยากให้มันไปซ้อนกันนะคะอยากให้เด็กๆเว้นบรรทัดเหมือนกันเนาะเออบอกก่อนถ้าสมุดไม่พอสมุดโรงเรียนไม่พอก็ใช้สมุดที่อื่นได้นะคะสมุดเก่าตอนป หก ป ห้า ได้เหมือนกันนะคะเอามาใช้ได้เลยหนูก็แค่แม็กในส่วนที่มันใช้ไปแล้วแม็กแม็กไว้นะคะแล้วก็เริ่มเขียนนะคะว่าเป็นคณิตศาสตร์ม หนึ่ง พื้นฐานหรือเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนาะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้สมุดนะคะเอาแค่ว่าเด็กๆได้ฝึกทำนั่นแหละนะ อ่ะมาดูกันเลยเนาะ อันนี้คุณครูจะทำข้อเลขคู่ให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ให้เด็กๆไปฝึกทำข้อเลขคี่ฉะนั้นข้อหนึ่งคุณครูจะข้ามอ่ะมาดูข้อที่สอง นะคะดูข้อที่สองใครที่แบบตายแล้วแต่ฉันจะทำยังไงข้อหนึ่งล่ะเธอลองดูข้อสองข้อสี่ข้อหกก่อนเดี๋ยวเธอก็จะค่อยย้อนกลับไปทำหนึ่ง สาม ห้าได้นะคะ อ่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ เวลาเราทำเราเช็คก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาเรียงจากหลักที่มากไปหาน้อยหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สองค่ะเริ่มต้นที่สี่ สี่ก็คือสี่มันก็คือเกิดจากการที่เราเอาสี่คูณหนึ่งแล้วได้สี่นั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นเราน่าจะบอกตัวเองได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยหลักหน่วย นะคะพยายามบอกหลักตัวเองให้ได้ว่าเลขวงเล็บนั้นหรือเลขตัวนั้นๆอยู่หลักอะไรเพราะฉะนั้นข้อข้อสองเนี่ยสี่อยู่ในหลักหน่วย นะคะบวกกับหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง ส่วนสิบกำลังสองก็คือส่วนร้อยถูกไหมคะ ต่อไป สามคูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสามก็คือส่วนพัน นะคะต่อไปห้าคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่ก็คือส่วนหมื่นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ายิ่งตัวส่วนสิบยกกำลังเยอะขึ้นมันจะทศนิยมไปหลังขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นนะคะไปไกลมากขึ้นฉะนั้นข้อนี้เขาเรียงมาให้เราแล้วนะเราก็ใส่เลย สี่แล้วก็จุดค่ะเพราะเลขสี่คือจำนวนเต็มตัวเดียวที่มีอยู่ในข้อนี้ ต่อไป ส่วนสิบมีไหมเช็คซิอย่าลืมนะคะทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งยังไงก็ต้องมีตัวเลขซึ่งตัวเลขนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงเก้ามันต้องเป็นตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะคะทุกตำแหน่งจะต้องมีตัวเลขนะยกเว้นตำแหน่งสิบร้อยพันหมื่นแสนที่เขาไม่ได้กล่าวถึงเราจะไม่ใส่ศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์นะลูกนะเราจะใส่แค่ตำแหน่งที่เขาให้มานะคะถ้าหลักหน่วยในข้อนั้นๆเช่นข้อหนึ่งเนี่ย ไม่มีหลักหน่วยเลยไม่มีจำนวนเต็มมาเลยแปลว่าตัวที่อยู่หน้าจุดก็ต้องเป็นเลขศูนย์ใช่ปะนะคะต้องเป็นเลขศูนย์ แค่นั้นเองถ้าเขาไม่ให้จำนวนเต็มเรามาเราก็ใส่ศูนย์แล้วก็จุดแล้วก็เริ่มต้นด้วยทศนิยมเลย นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สองกลับมาข้อที่สองเนาะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งส่วนสิบค่ะส่วนสิบโจทย์ให้มาไหม มีไหม ไม่มีเนาะเมื่อไม่มีก็ต้องเป็นศูนย์ค่ะส่วนสิบ ส่วนร้อยส่วนร้อยก็คือสิบยกกำลังสองโจทย์ให้หนึ่งคูณมาแปลว่ามันก็คือเลขหนึ่ง ส่วนพันก็คือสิบยกกำลังสามโจทย์ให้สามคูณมามันก็คือเลขสาม และ ทศนิยมตำแหน่งที่สี่ส่วนหมื่นโจทย์ให้เลขห้าคูณมาก็คือเลขห้าเสร็จแล้ว แค่นี้เองค่ะตัวเลขที่เราจะมาใส่ก็คือตัวเลขที่มันคูณกับแต่ละหลักนั่นแหละ ข้อที่ สี่นะคะข้อที่สี่เนี่ยข้อที่สี่จะคล้ายๆข้อหนึ่ง ก็คือทุกตัวคูณกับเศษหนึ่งส่วนหมดเพราะฉะนั้นมันไม่มีจำนวนเต็มมาให้ไม่มีหลักหน่วยไม่มีหลักสิบไม่มีหลักร้อยไม่มีหลักพันไม่มีมาให้เลยเมื่อไม่มีจำนวนเต็มมาให้เลขที่อยู่หน้าจุดก็เป็นได้แค่เลขเดียวค่ะคือเลขศูนย์แล้วก็จุด เลขศูนย์แล้วก็จุดเลยนะคะอ่ะจากนั้นเด็กๆก็มาไล่เลยค่ะ ส่วนสิบมีไหม มีไหมส่วนสิบ เลขอะไรคูณกับส่วนสิบคะเลขสามนะ ต่อไปส่วนร้อยนะคะส่วนร้อย ส่วนร้อยมีไหมสิบกำลังสองไม่มีไม่มีก็ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เราจะต้องแบบมาคอยเปลี่ยนร้อยพันหมื่นแสนให้เราอ่านนี้ค่ะสิบยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยสิบกำลังหนึ่งไม่มีเลขอ๋อมีเลขมาคือเลขสาม ส่วนสิบกำลังสองไม่มีมาก็คือเลขศูนย์ส่วนด้วยสิบกำลังสามมีมาคือเลขสอง ต่อด้วยส่วนสิบกำลังสี่ไม่ให้มาก็ศูนย์ ต่อด้วย ส่วนสิบยกกำลังห้าก็ไม่ให้มาเลขศูนย์ จบท้ายด้วยส่วนสิบยกกำลังหกเห็นไหมคะเขาให้เลขแปดมาก็ปิดท้ายด้วยเลขแปดแค่นี้ค่ะ อ่าจำไว้นะ มียุง ค่ะ ฉะนั้นให้เด็กๆเรียงเลยส่วนสิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังสองไม่ต้องมาท่องส่วนสิบส่วนร้อยแล้วนะคะมันเริ่มต้นด้วยส่วนสิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังสอง สิบกำลังสามไปเรื่อยๆนะ อ่ะข้อสุดท้ายคือข้อหก ค่ะ ข้อที่หกอ่าข้อที่หกไม่ได้มีเฉพาะเศษส่วนถูกไหมคะมันมีเก้าคูณสิบยกกำลังสองซึ่งสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยนะคะเพราะฉะนั้นสิบกำลังสองอยู่ในหลักร้อยเก้าคูณกับหลักร้อยก็ต้องเป็นเก้าร้อย เก้าร้อยมีหลักสิบไหม มีสิบกำลังสอง แต่ไม่มีสิบกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงสิบกำลังหนึ่งคือเลขศูนย์นั่นเอง นะคะที่มันหายไปเพราะมันถูกคูณด้วยเลขศูนย์นั่นแหละ นะ ต่อไปหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็คือคูณด้วยหนึ่งก็มีเลขห้าก็ใส่เลขห้าแล้วก็ใส่จุด นะคะ ทศนิยมตำแหน่งแรกค่ะหนึ่งส่วนสิบมีมาไหม มีเนาะก็คือเลขสาม ต่อไปหนึ่งส่วนสิบกำลังสอง ไม่มีเลขศูนย์และปิดท้ายด้วยหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามมีมาให้นะคะก็คือเลขหนึ่ง ซึ่งถ้าตัวสุดท้ายมันจบที่หนึ่งส่วนสิบกำลังสามเราจะไม่พูดถึงพวกหนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ หนึ่งส่วนสิบกำลังห้านะคะเพราะมันคือศูนย์ ศูนย์ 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 นะเราจะไม่เขียนเขาต่อท้ายเราจะจบที่แค่นี้เลย นะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสามข้อห้านะคะสำหรับข้อสามใหญ่ข้อสี่ใหญ่เด็กๆลองฝึกทำเองดูนะคะแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคุณครูจะ ไลฟ์ออนไลน์นะคะเพื่อที่จะลองเช็ค นักเรียนดูว่าเข้าใจทำได้ไหมนะคะแล้วเจอกันค่ะ